สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ สัปดาห์นี้มีนักเตะเข้าใหม่หลายตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาคู่ซีให้ น้องเป้หรืออิมบัปเป้กันนะครับ ผมให้ทุกคนทายเล่นๆนะครับ ว่าตัวไหนนะครับ นี่นะครับ ให้ทายนะครับ นี่นะครับตัวใหม่นะครับ นั่น นี่นะครับ มอเตอร์ไซค์นะครับ มอเตอร์ไซค์คันใหม่นะครับ เร็ว127เลยนะครับ สำหรับ Alphonso Davies นะครับ ตำแหน่งรองเล่น LM ได้นะครับ ดูนะครับ เลี้ยงบอล119ส่งบอล106การตั้งรับ106นะครับ แล้วก็สภาพร่างกาย95นะครับ ดูค่าพลังคร่าวๆนะครับ เร็วมากนะครับ เอามาเบียดเกเรตเบลได้เลยนะครับ ตัวนี้ work rate สูงๆนะครับ มี tackle ด้วยนะครับ ปกติไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปแลกกันเลยนะครับ มอเตอร์ไซค์คันใหม่นะครับ ของเกม FC Mobile นะครับ ตัวนี้นะครับ ไปครับ แลกเลยแล้วกันครับ โอ้ นี่นะครับ แคนาดา LB นะครับ บาเยิร์นมิวนิก แล้วก็ Alphonso Davies นะครับ มอเตอร์ไซค์คันใหม่ของผมนะครับ นี่นะครับ 1,250 แต้มนะครับ เดี๋ยวก็เอามาเข้าทีมเลยนะครับ นี่นะครับ ได้เล่นคู่กับไอดอลของเขาด้วยนะครับ ก็คือ ลิโอเนล เมสซี่นะครับ นัดนั้นนะครับ มีรูปเด็ดที่ผนังบ้านเขาอยู่นะครับ เมสซี่ดึงเขาขึ้นมานะครับ นี่นะครับ Alphonso Davies นะครับ นี่ผมมีเตโอเลเวล30อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าก็ เดี๋ยวมาเล่น เดี๋ยวตีแมตช์ก่อนนะครับ แมตช์เขียว ดูแล้วจะเก่งขนาดไหนเดี๋ยวไปชมกันในเกมนะเดี๋ยวขอตีแมตช์ก่อนนะครับ ผมบอกโคตรเร็วนะอันนี้คือแมตช์ที่เร็วมากนะ จะเจอกับพวกปีกขวานะพวกเมสซี่ยาเมาหรือเอเบลครับ ดูนะจะเอาอยู่ไหมนะ110เดี๋ยวตีส้มเลยครับ19ตัว แมตช์แดงครับ ไม่เคยเล่นเลยนะร่างเก่าๆผมไม่เคยเล่นนะปกติใช้เตโอตลอดนะครับอยากลองตัวใหม่บ้างนะก็เลยเดวี่มาพอดีเลยนะตัวมาเฉลี่ย12ตัวขอตีส้มตัวจาก2ตัวกันนะ ไม่ติดครับ11นะเลยตัวนึง ติดเติร์ดไม่ติดนะครับ นี่นะตีส้มไปเลยนะอย่าไปเสียดายนะได้มาเยอะมากนะมาเสียแจกเยอะมากนะเอใจดีนะครับ เม็ดส้มเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ขออัพเป็น ตั้งรับแล้วกันนะครับแล้วก็ฟูลแบ็กตัวหยุดเกมแล้วก็สมดุลนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวโอนจากเตโอให้เลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตซื้อที่โอนแป๊บหนึ่งนะเมื่อเช้าเขาเอาออกไปครับตอนนี้ก็เอามาให้แล้วนะ เอามาให้ใหม่นะเอามาขายใหม่ โอนเร็วนะครับ เตโอก็ขายไม่ได้นะครับ แต่อยากลองเล่นตัวใหม่บ้างนะครับ นี่นะทีมของผมเล่น 4-3-3 นะครับ ยืนคู่เอ็มบัปเป้เลยนะ เคียงข้างกันเลยนะ ขออนุญาตอัพให้เต็ม 30 เลยนะครับ ดูครับจะเร็วขนาดไหนนะครับ นี่คือพลังอัพเต็มแล้วนะครับ บอลซ่อมนะครับ เวล 30 ดูนะครับ ฝีเท้า 168 นะครับ การยิง 98 ดูครับ พลังคร่าวๆนะครับ เร็ว 168 ดูเอ็มบัปเป้หน่อย เอ็มบัปเป้เร็ว 169 ครับ ใกล้เคียงเลยนะครับ เร็วกว่าเมสซี่แน่นอนนะ เนี่ย นักเตะเยอะมากของผมนะ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเสื้อให้แป๊บหนึ่งนะ แต่งตัวให้หล่อๆนะ ดูรองเท้านะ รองเท้าใส่ รองเท้าต้องสีชมพูนะ เนี่ยสำหรับ Alphonso Davies นะครับ หล่อมากนะครับ เก่ง แต่ตอนนี้ในชีวิตจริงก็เขาเจ็บไปแล้วนะครับ บาดเจ็บนะครับ ทำให้บาเยิร์นแพ้ไปเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวไปลุยกันในเกมนะครับ สัก 2-3 ตาเหมือนเดิมนะครับ รอดูว่าจะโหดไหมนะครับ ไปชมกันครับ มาครับ ตาแรกนะครับ ของผม 4-3-3 Holding นะครับ นี่นะครับทีมผม ต้องเจอกับเกเรตเบลนะครับ จะได้วัดกันไปเลยนะครับ รอดูว่าจะเอาอยู่ไหมนะครับ สำหรับ Alphonso Davies บัตเตน มาเตอุส ตูเร่ เมสซี่ ให้เดอะบอย แล้วก็บัปเป้ เอ้ย บัตเตนนะ พูดผิด เนี่ย เดวี่ โอ้โห เลี้ยงออกไปเลยครับ ทีแรกแป๊ก เป็น work rate สูงสูงด้วยนะ ดูนะ ดูตำแหน่งนะครับ ตอนนี้ ดูครับ เร็วไหม ดูนะครับ ดูนะครับ เกเรตเบลนะครับ เกเรตเบลยังโดนนะครับ ลูกนี้
ว้าว
ผมอุตส่าห์ไม่เอาซีดานนะ เพื่อมาเอาตัวนี้นะครับ ดูครับ อยากให้เขาบุกบ้างนะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้อยากให้เขาบุกจะได้ดูนะครับ ว่าโหดไหม
Oh my god!
บอง อุ้ยโดนละ เนต้าโดนจนได้นะ 1-0 ครับ บาเตน เมสซี่ ในเอ็มบัปเป้ เดวี่ คล่องมากนะครับ เหมือนเอ็มบัปเป้เวอร์ชันปีกเลยนะ ดู คล้ายๆกับเอ็มบัปเป้เวอร์ชันปีกเลยนะ เดี๋ยวบอยนะ ปั่นลูกนี้ โอ้โห เซฟจนได้นะ ปีเตอร์เช็ค โหดมาก เดวิดนะ เดวี่นะ เปิดมุมมา อันนี้ผมไม่ได้ตั้งนะเมื่อกี้อ่ะ มันตั้งให้เองว่า เอาเดวิดไปมุม โอ้โห ยกลูกนี้ สวยจัด เอโต้ บลอง เอโต้ เลตา ไปแล้วนะครับ ดูครับ คล่องมากนะครับ เป้วิ่งหน่อยเป้ ดูครับ ฟิวไหวดังสายน้ำนะ ได้ฟาวล์แล้ว เริ่มเปลี่ยนเบอร์เสื้อนะครับ เสียดายมาก จริงๆเขาใส่เบอร์19นะครับ เดวี่ ไหลให้ แล้วก็เปาเวอร์ ไม่ได้นะ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ มีความเร็วแล้วก็คล่องๆนะครับ ใครที่ตามหาแบ็คสไตล์บุกล้วนๆนะครับ ต้องตัวนี้เลยนะ 1,250 แต้มถือว่าไม่แพงนะ แต่ถ้าใครอยากจะรออีก2สัปดาห์ก็ได้นะ เผื่อมีตัวที่โดนใจเรานะ ตัวที่เราชอบ 2-0 นะ โดนไป2ลูก ไปแล้ว ไหล มาเตอุส เอ็มบัปเป้ เลี้ยงไปโดนติดเฉยเลย ดูนะแกเด็ดเบลนะครับ ก็โดนไปนะ เมสซี่ปั่น ปีเตอร์เช็ค บอง เมสซี่ เมสซี่ ยิงด้วยขวา เรียบร้อยนะครับ 2-1 นะ เมื่อกี้หยุดเกเรตเบลนะ โคตรสุดนะ เรียนเช้งได้ด้วยนะ เพราะว่า4ดาวนะ ถ้าร่างใหญ่กว่านี้นิดนึงนะ เจ็มเลย ถ้าตัวสูงกว่าไอ้ใหญ่กว่านี้สักนิด เดี๋ยวเบ้ ดูครับยังไม่เติมมาเลยนะ จะขอตีเสมอก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวบอย โอ้โห ยิงเหี้ยเลยอ่ะ ยิงอะไรของเขา แพ้ น่าจะแพ้เลย โอ้ ได้อยู่ คาร์ลเบโต เดี๋ยวถ้าแต้มยังเหลือทันผมก็จะแลกซีดานเหมือนเดิมนะ เดวี่ เดวี่ บล็อกไม่ได้นะ ตาแรกแพ้ไปก่อนนะครับ ถือว่าเอาเกเรตเบลอยู่เลยนะครับ ตาแรกนะครับ เดี๋ยวเราดูตาที่2กันครับ มาครับ รอบนี้ 4-1-2-1-2 นอรูนะครับ จะไม่มีปีกค้ำแล้วนะครับ รอดูว่าจะเติมสุดไหมนะครับ เมื่อกี้ 4-3-3 ไม่ค่อยเติมนะครับ work rate สูงๆแต่ไม่ค่อยเติมนะ ดูตานี้แล้วกันนะครับ บาเตน โรนัลโด มาเต เดวี่นะ เร็วๆพลิ้วๆนะครับ ต้องอลอนโซเดวี่นะครับ มันได้ปีกเพิ่มมาอีกหนึ่งตัว ดูนะครับ เติมแล้วนะครับ ต่อไม่โดน ดูตำแหน่ง ดูครับ ลงไวไหมนะ ดู ยังกระดึบกระดึบมาแล้ว ยังไม่ลงนะ ลงช้ามากนะ แล้วก็โดนจนได้นะ ลงช้ามากเลยนะเมื่อกี้ เราไม่ได้บังคับด้วยครับ เป็น AI ของมันเองนะ ตอกนี้ครับ เปิดไอ้บัตเต้นโมงเกือบเข้าแล้ว อีกหนึ่งอย่างนะคือคอร์สบอลแม่นนะครับ สำหรับ Alphonso Davies นะครับ คอร์สบอลแม่นมากนะครับด้วยเท้าซ้ายนะ เลี้ยงมุมเลี้ยงไปสุดแล้วก็เปิดนะซ้ายเปิดมงจัดได้นะครับตัวนี้ 1,250 จิ๊กซอว์นะจิ๊กซอว์ดนตรีนะ บุกมันๆเลยนะ แบ็กสไตล์บุกนะ บุกมันจัด รอบนี้ลงไปแล้วกระดึบกระดึบกระดึบไปเลย เข้าตำแหน่งเรียบร้อย ลากให้โรนัลโดบาเต้นสับ นี่ก็เก่งเกินนะบาเต้น สับทีเดียวหายเลย ดูครับ ต่างจากแผน 4-3-3 เลยนะ 4-3-3 จะไม่ค่อยบุกนะครับแผนนี้ ค่อนข้างจะบุกนะครับ มันไม่มีปีกค้ำนะปกติถ้าแผนนู้นมันจะมีปีกค้ำมันก็อาจจะเติมได้แค่ครึ่งสนามนะครับ เรื่องเกมรับนะครับอาจจะสู้เตโอไม่ได้นะครับแต่เรื่องเกมรุกไว้ใจได้นะครับความเร็ว skill นะครับ ไว้เลยนะครับ ดูครับดูไปแล้ว เอาออกไปเลยนะ แต่ถ้าแนะนำว่าถ้าจะให้ซื้อผมมองว่า เตโอเหลื่อมกว่านิดๆนะครับ จริงๆเตโอมันได้ครบเครื่องเลยนะ อันนี้1,250นะครับสำหรับผมก็โอเคนะครับแต่ถ้าให้เลือกซื้อผมเลือกเตโอดีกว่านะครับ เรื่องเก่งมันเก่งนะครับแต่เตโอได้ครบเครื่องเลยนะครับ เกือบเข้านะแต่ไม่เข้านะ เตโอได้ทั้งรุกทั้งรับนะครับครบจบในตัวเดียวเลยนะ ฟาวอีกแล้วนะ สำหรับเดวี่ก็ได้เรื่องความเร็วนะแล้วก็ ความพลิ้ว คือเอาง่ายคือสไตล์บุกเลยนะครับ แบ็กตัวบุกเลยนะเหมือนได้ปีกเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะ หลอดแดงเลยนะ นี่นะครับสำหรับใครที่จะเลขนะ 1,250 แต้มนะครับ แบ็คที่เหมือนเอ็มบัปเป้นะครับเหมือนทุกอย่างนะครับ ทั้งความเร็ว ความพลิ้วอะไรนะครับสำหรับแบ็คเกมบุก นี่ครับจบการรีวิวนะครับ เตโอเหลื่อมกว่านิดๆนะครับ จบคลิปเท่านี้นะครับขอ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ด้วยนะครับได้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ